ตาให้มุมมองของความไม่แน่นอนชีวิตหน่อย
ใช่ ชีวิตคนเนี่ยไม่แน่นอน
ครับ
อายุมากแล้ว อายุยังอ่อนก็ตาย
ครับ
อายุมากก็ตาย แต่คนเราก่อนจะตายต้องทำผลประโยชน์ ใช่ไหมต้องทำผลประโยชน์เอาไว้
ครับผม ครับ
นี่ถึงตาตายไปก็นี่เป็นมรดกตกทอดให้ลูก
ครับ
ตาไม่ได้พาไป
อืม
แต่ลูกอยู่หลังสบาย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไม่ทำในชีวิตเราเกิดมา แล้วเราตายไปแล้วใครจะทำล่ะ
ครับ
ลูกก็ไม่มีเวลาจะทำ
อืม
เราต้องทำไว้ให้เขา
ครับ
เพราะเราเกิดก่อน
อ๋อ เพราะว่าเกิดก่อนนี่เอง
<laughs> นะเพราะเราเป็นพ่อเขา
ครับ ครับ
แล้วพ่อเท่าแต่นอนพ่อเท่าแต่กิน
อืม
ลูกเขยมันจะว่าอะไร
อืม
ลูกสะใภ้จะว่าอะไร
ครับ
ลูกจะว่าอะไร
ครับ
พ่อเกิดมาแต่นอนนอน
เออ
<laughs> กินกินใช่ไหม
อืม ครับ
แต่เราทำได้ก็เราต้องทำ
ครับ
ทำเพื่ออนาคตของเรา
ครับ
และเพื่ออนาคตของลูก
อืมครับ
ใช่ไหม ทีนี้การทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง มรดกนี้ก่อนจะถึงลูก
ครับ
พ่อก็สบาย
อืม
พ่อก็มีความสุข
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะเราทำไว้ให้ลูกทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ครับ
มะพร้าวขายได้ก็ลูกไม่ได้เอาไป
อืม
ขายได้ก็เอาไปให้พ่อให้แม่
ครับ ครับ
เราก็จ่ายต่อไป
อืม
ถ้าจ่ายไม่หมดเหลือก็ตกอยู่ที่ใครกับที่ลูก
ที่ลูกขี้เกียจแบบนั้นนะ
แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรไว้โอ้
ไม่มีถึงตัวเรา
ลูก
ไม่มีถึงลูกเรา
ลูกสะใภ้ว่า พ่อขี้เกียจ
อื
ลูกเขยว่าพ่อขี้เกียจ
ม อืม
นี่ถ้าพ่อสร้างไว้ให้แล้ว
ครับ
ลูกจะต้องดำเนินการต่อ
ครับ
เพื่ออนาคตของหลานละอีกใช่ไหม
อ่า ครับ ครับ
อนาคตของคนต่อไป
อืม
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
อืม ครับผม
ที่เราทำไปไม่ได้คิดว่า
เสียเปล่า
มันเราเกิดนะเราเกิดมาอย่าเทียบเปล่านะ
ครับผม
ทีนี้นี่พูดถึงการทำและที่เรื่องวัดเรื่องว่าโอ้
อืม
ตาต้องทำต้องช่วยทางวัดทางวาอะไรด้วย
ครับ เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์